ให้กำลังใจตัวเองสไตล์คนเฟลเก่ง ถ้าคุณมัวแต่โทษดวงชะตา มัวแต่โทษอะไรก็ตามในปัญหาในชีวิต สุดท้ายแล้วชีวิตคุณก็จะไม่พัฒนา หรือต่อให้พัฒนาก็จะพัฒนาได้ช้ามากๆเลย สี่วิธีง่ายๆเลย ข้อที่หนึ่งคุณต้องมองคนที่เขาทำได้ คุณต้องคิดไว้เลยว่า มีแขนมีขาเหมือนกัน ถ้าเกิดเขาทำได้ คุณก็ต้องสามารถที่จะทำได้เหมือนกัน ข้อที่สองคุณต้องมองมากกว่าตัวเอง มองลูก มองแฟน มองพ่อ มองแม่ของคุณ คุณอยากจะเห็นเขามีชีวิตที่ดี คุณอยากจะเห็นเขาสุขสบาย สิ่งเหล่านี้มาทำให้คุณมีพลัง มาทำให้คุณมีกำลังใจในการใช้ชีวิต ข้อที่สามเลย เป้าหมายของคุณ คุณต้องมีความอยากกับมันมากๆ ยิ่งคุณอยากมากแค่ไหน วิธีการต่างๆ มันจะยิ่งพาคุณไปประสบความสำเร็จได้เร็วมากแค่นั้นเลย ข้อที่สี่ ข้อสุดท้าย ขอให้คุณรักตัวเองให้มากๆ มองเลยว่าเมื่อก่อนคุณประสบความสำเร็จยังไง เมื่อก่อนมีอะไรบ้างที่คุณภูมิใจในตัวเอง เมื่อก่อนฉันก็ทำได้ ตอนนี้ฉันก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน สี่วิธีง่ายๆในการให้กำลังใจตัวเอง ยิ่งคุณทำแบบนี้บ่อยๆ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณเนี่ยโชคดี คุณจะรู้สึกว่าปัญหาต่างๆอ่ะมันเล็กน้อยสำหรับคุณมากๆเลย ผม เคแมน เด็กช่างร้อยล้าน